ลูกพ่อ ลูกพ่อลูกพ่อลูกพ่อ
เอาแล้วนะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผมจินจิทีวีแล้ววันนี้นะฮะ เรามาเล่นเกม
SLITHER.IO กันนะครับ
นั่นแหละครับ โอเคฮะ มาเริ่มเล่นกันเลยฮะ โอเคฮะ
ต้องพิมพ์ชื่อกันได้มั้ง
เรามาเลือกตัวนะครับ เยอรมัน
เนี่ย
ซึ่งผมชอบสีขาวนะฮะ โอเค เพลเลย กากก็ขออภัย โอ้โห มาถึงก็เจอ
เอา
เฮ้ยจะโอ้โห
โอ้โห
กระตุกเลยอ่ะ
โอ้โหกระตุก
เผลอกระตุกแป๊บ
ไฟกาก
เอ้ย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 ทำไมมันกระตุกวะวันนี้ อัดที
ไฟกาก
อัดแล้วกระตุกอ่ะ
โอ้โหไวไฟโคตรกาก
โอ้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 กระตุกกระตุก เดี๋ยวค่อยออกมาปรับ เดี๋ยว
โอ้โหเละออกไปแล้ว
เป็นไงล่ะ
ไอ้นายน่าโดนล้อมรอบอ่ะ
ไม่ไป
นายโดนล้อมเลย
ทำไม เดี๋ยว
เปลี่ยนคนละโลก
ตายแล้วเนี่ย กราฟิก โอเคฮะ เราเล่นแบบโลฮะ อย่างงี้ค่อยหายกระตุกหน่อยนะฮะ
นอน
อ้าว กินเฉยๆ
โอ้โห
เป็นไงเล่า
โอ้โห
เห็นไหมฝีมือ เขาเรียกว่าเป็นระดับฝีมือเว้ย เมื่อกี้มันกระตุกเฉยๆเว้ย
หัวร้อนเลย ไอ้หมอบ้า
โอเคนะฮะ เสียงดังขึ้นนะฮะ แล้วก็มีเพลงประกอบนะฮะ พอดี ซื้อลำโพงมา2ตัว แล้วก็ซื้อเพลงมาด้วยฮะ
ล้อมรอบล้อมรอบล้อมรอบ
โอเคนะฮะ
ไอ้หน้านับที่99
99ขออยู่ไหนกันหมดวะ
95 เขาอยู่ชอบอยู่ตรงกลาง
โอเค แล้วก็ไปตรงกลางนะฮะ เพื่อการท้าทาย ท้าทายครับ ท้าทาย
ล้อมรอบล้อมรอบโอเค
ไป
พอ
ระหว่างนั้นก็ ไปอย่างนี้เรื่อยๆฮะ
ว่าแล้ว
ไม่มีอะไรน่าเกลียดน่ากลัวฮะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย ผมนี่ร้องเลย
ไป ฟาด
ไป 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 ดูอย่างกิ้งกือ
โอ้
อ้าว ตายเหรอ เฮ้ยจะโอ้โห น่ากลัว โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว มันเริ่มมาแล้ว
ตัดเลยเฟื่อ
โอ้
โอ้
หัวร้อนเลย
ไว้นั่นหนึ่งรอบอ่ะ
ไม่ต้องใส่ชื่อละ ทำไมมันกระตุกวะ อัดคลิปแล้วกระตุก เดี๋ยวลงวิดีโอใหม่อ่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว
เฮ้ยมันใช้เหมือนไอ้พี่นั่นเลย อ๋อแต่มันโคตรกระตุกนั่นไงกระบะแล้วโคตรกระตุก
เฮ้ยจะโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
กี่เม็ดเลยโอ้โห
เดี๋ยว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 ใจเย็น
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เย็นอ้าว อะไรวะ
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ อ้าวไม่
ไม่รู้
เราอยู่ข้างบน
เล่นทีไรหัวร้อนเลย เรามันไม่ตามเทรนเขาอะเวลาเขาเล่น อะไรมาแล้วอ้าว
<laughs>
<laughs> อะไรมันวะ เอ้ยเดี๋ยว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  ฮะ เฮ้ยจะเฮ้ยอย่าหนีดิเอ้ยที่รักที่รักที่รักเว้ยที่รัก อ้าว
โอ้โหโคตรตัวใหญ่
ไป โอเคนะฮะ
รอบไปไหนฮันตัดหน้าอย่างเดียวได้
นั่นแหละ
อันนี้ก็น่าจะลองได้แล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่รักที่รักอยู่ไหนวะเฮ้ยยังไง ที่รักที่รักมันทะลุได้วะเฮ้ย ชัดเจนเลยอย่างนี้มันกินไม่หมด เดี๋ยวรอรักไก่นะฮะ
โอ้ยปะทะกันแล้วไอ้สองตัวนั้นปะทะกันแล้ว โอ้โหปะทะกันแล้วครับใครจะชนะครับโอ้โห
โอ้ ยอ้าว อย่างนี้เมื่อกี้มันก็จะ ชนเราแล้วเราก็เดือดได้เลยฮะ
ไอ้พี่น้ำไปโจนหางมันนะ
เฮ้ยที่รัก
เอาไอ้นั่นก็จะเอาที่รัก
เอา ที่รักจ๋าให้มันเขมือบทำไม อันนี้เราเจอหลายรอบแล้วนะอะไรวะ
พ่อตูล็อก
ยอน ยอน
ตัวน้อยเกิน
อ้าว
ไอ้นี่ว่าให้มาไหนเวอร์
นึก จะพุ่งแล้วก็ไม่ได้พุ่งไง
เปลี่ยนตัวไป
สีขาวนี่มันไม่มันเป็นสีที่อัปมงคลเฮ้ย ปั๊บมาได้กินแล้วเว้ยเฮ้ยจะ
เฮ้ยหนีทำไมจะเปลี่ยน
ไม่ให้กินหรอก ยังไงอะยังไงยังไง โอเค
ชุมนุมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้ว
โคตรเยอะมี
เงียบไว้เงียบไว้ นั่นแหละโอ้ย
โอ้ โหกิ๊ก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 โอ้โหโอ้โห
ของ ยังไงอ่ะยังไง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 
โอ้ยโดนนี่
ยังไง ยังไงยังไง ยังไงยังไงยังไง ห้าห้าห้า
ซิงเว้ย
ห้าห้า ฝีเห็นฝีมือกากแต่จริงๆมันเก่งแล้วเว้ย คิดจีทีวีแล้วเนี่ยรู้จักไหมกด sub ด้วยกด subscribe ด้วย
อ้าวไม่เห็นเขียนชื่อเลย การได้อันนั้นนะพี่96
อันดับ
91แล้ว
เฮ้ยที่รักเฮ้ยที่รักสองตัว
ที่ละสองอัน
เฮ้ยโอ้โหอย่างนี้อย่างนี้เหรอโอ้ยเอ้ยนึกว่าตาย
โอ้ ย เอ้ย เยอะ โอ้
ยังไงยังไง
โอ้ยดีแล้วมัน
ยังไงยังไงเอ้ยตายแน่นอนตายแน่นอนอย่างนี้
แข่งจะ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 แข่งเอาตายที่สองละ
โอเคฮะ เราจะเดี๋ยวถ้าอีกรอบเราตายจะให้น้องเราเล่นนะฮะเฮ้ยที่รักที่รักที่รักครับ
ที่รักโอ้โหตัวใหญ่มาก
โอเคโอเค เรียบร้อยไอ้เขียวตายแล้วล่ะไอ้เขียว เดี๋ยวเรารอ
บอกลาเพื่อนแบบ
เดี๋ยวเรารอลักไก่ก่อน
เฮ้ยมันยังไม่ตายเว้ยไอ้เขียวโอ้ยลูกดาบว่ะ วันนั้นมันเป็นลูกดาบอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อันดับที่หนึ่งเนี่ยลูกดาบมา
โอเคฮะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูน้องผมเล่นกันนะฮะ โอเคไป
โอ้ผมเล่นไม่ถนัดนะครับผมไม่ชอบความเร็วฮะ แต่ผมชอบอย่างนี้ครับ อ้าว
อากากครับ
เอาวัดตะกี้นั่นมันเป็นคนตันหน้าไปจ้ะ
ให้อีกรอบครับมันเฟลครับมันเกิดการเฟลฮะ
โคตรเฟลเลย
หิ่งห้อยฮะ
น้อยอย่างว่าตัวฟ้าวะ
หิ่งมันห้อยฮะ โอเค เฮ้ย
คุย
ชิ่งไงน้องโอ้โหยังไงอะยังไงอะโชคดีจังเลย
คุณแบบว่า เฮือ
เอ้ยมาอีกแล้ว ขึ้นขึ้นขึ้น พุ่งเลยพุ่งเลยพุ่งเลยเฮ้ยพุ่งดิพุ่ง
ไม่นะมันไม่ชอบความเร็ว
เฮ้ย กากว่ะ อย่างงี้ดิ นี่เขาเป็นเซียนนะฮะ
ไม่เลย
มันชอบเล่น Slither ฮะวันๆได้แต่เล่นเกมนี้ฮะ
ไม่ผมชอบเล่นเดดไอแลนด์นะ โอ้โหมาแล้วใช้แผนขั้นเด็ดขาด โอเคครับ <laughs> เฮ้ยแผนของขวัญศัตรูอะ <laughs> ทำไม
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มันต้องตัวเลขกับมันกะ
ก็
ไอ้ตัวนี้แหละโอ้
นึกว่าตาย
ย
ตัวอย่างใหญ่ตายเพราะตัวเล็ก
เอาเข้าไป
เอ้ยตัวนี้เก่งเว้ยตัวนี้เก่ง เฮ้ยระวังระวังระวัง เฮ้ยระวัง
จะแข่งเหรอโอ้จะแข่งเหรอจะแข่งเหรอ เฮ้ยจะ
ตายแน่นอน
แข่งเหรอจะแข่งเหรอจะแข่ง
ตายแล้วกากว่ะ
กันตามกัน95ว่ะ
โอเคฮะสูงสุดก็เลข9นำหน้าฮะ
ไอ้เขียวน่ะเจ๋ง
นั่นไอ้เขียวฮะ มันก็คล้ายๆกันเปล่าวะแต่ละตัว
โอ้ยเป็นสัตว์ประหลาดเลยกันเนี่ย
เฮ้ยเจอเฮ้ยใหญ่จังเลยอ่ะ โอ้ที่รักที่รัก
เฮ้ยลูก ที่รัก
ที่รัก
อย่างนี้ดิอย่างนี้เอ่ยอะตัวใหญ่ละ
ที่รักวิ่งเร็วจังวะ
เฮ้ยโอ
โอ้โห้ยังไงอ่ะเร็วเร็วอ่ะ
ย
ฉัน
ไอ้ดาบพันอันดับที่3แล้ว มันเล่นเก่งอย่างวะ
แสดงว่าตัวโคตรใหญ่
ตะกี้ก็อันดับที่1เดี๋ยวนี้อันดับที่3เลยเนี่ยมันตายไปกี่ครั้งแล้ววะ
อ้าว ไม่รู้
โอ้โหจะแข่งโอ้จะแข่ง จะแข่ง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 โอ้ยจะแข่งหัวร้อนเลย
อ่ะตอนนี้ผมเล่นนะฮะ อ่ะ
มันโง่ดิ
<laughs>
สงสัยมันทุบคอมั้ง
หัวร้อนเลยเล่นเล่นแล้วหัวร้อนไง
ทีรักมันต้องไปกินมันตึงบัดโอ้
หรือว่า
อ้าว
เล่นอะไรวะ
เฮ้ยเอ้ยกะปี้ตัวกะปี้ตัวกะปี้
เราค่อยๆใจเย็นฮะตัวใหญ่อย่างนี้มัน
ละเรา เคยชุมชนนะจ๊ะตรงนี้นะจ๊ะณตรงนี้จะมีคนนอนใหญ่
อ๋อเมื่อกี้เราเจอเอเอเนี่ยที่มันชื่อเอเอนั่นน่ะ
ตัวเหลืองเมื่อกี้
เออนะฮะ
เอาไอ้ดำหายไปแล้วครับ
เอาละฮะ
น้ำโมเกิดมาเราจะใช้แผงค่าจะขายน้ำโม
ฟืบ ว
ถ้ามาเป็นไง
ืบ ก็มันยังใหญ่ไม่พอมันต้องอย่าง
ไม่น่าจะทำให้มันน้อยๆแต่ผมขอสักตัว
มันเพิ่งตื่น
ใคร
อ่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงไอ้ลุงไอ้ลุง เอ้ยยังไงอ้าวยังไงบินไปบินมาโดนกิน
จะแข่งจะแข่งจะแข่ง เร็วเร็วเร็วล้อมรอบล้อมอ้าว
คือไม่เข้าใจ ต้องการอะไรในสังคมถามแบบนี้ เฮ้ย
แต่ว่าตัวเล็กกันดิ นั่นไง เอา
ยังไงยังไงยังไง ยังไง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 เมื่อกี้จะกินใครยังไงอ่ะยังไง
เฮ้ยยังไงวะเอ้ ย
เออยังไงอ่ะ อ่า
โอ้โหตัวใหญ่มากครับ
เฮ้
เฮ้ย
ย
เร็วเร็ว
เออเอออย่างนี้แหละโอ้โห
โอ้ โหเร็ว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 โอ้
ตรงนู้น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 โอ้โหตรงนี้แหละอย่างนี้แหลมเลยแหลม
โหโคตรเยอะ โอ้โหตอนที่77แล้วครับอย่าตายนะ
โอ้แหลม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 มากแหลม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 มากหัวร้อนไหมเป็นไงเป็นไงหัวร้อนไหมหัวร้อนไหมหัวร้อนโอ้ย
โอ้โหตัวกระปิ เร็ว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  ว้า ยตอนที่48
หัวร้อนเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
หัวร้อน เฮ้ยเอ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 ้ยโอ้โหยังไงเนี่ยอ้าว
พ่อลูกพ่อ โอ้โห ตายได้ไงอ้าว
ยังไงวะกระตุก ขอโทษทีฮะหัวร้อน ไม่ตัวเองไม่สบายอยู่
ไอ้เท่าไอ้
เมื่อไหร่จะครบ50 สัตว์วะ เฮ้ยเล่นแล้วหัวร้อนเกมนี้เล่นแล้วหัวร้อน
ไอ้อันที่สี่ ไอ้นั่นอันที่444เอ้ย14 377
เรา
354
เดี๋ยวเราก็ค่อยๆขึ้นไปแบบใจเย็นๆนะฮะ มีใครก็
ค่ะ
ถ้ามีนะ
กินจุดๆไปวันๆ มันต้องกินไอ้พึ่งแหละกินไอ้เหลือง
โอ้โหทำไม
หนีเลยหนีเลยคนนี่หนีเลย
มันพันอย่างไรวะ
หนีเลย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 โอ้โห ไอ้นี่มันใหญ่นะ โอ้โห นั่นไงตัวว่าแหละ
อ้าว
อ้าว
อ้าว ไม่ลุ่งไม่ลุ่งไม่ลุ่ง สีนี้ สีนี้มันจะลุ่งว่ะ
<laughs>
เออลุ่ง
ไอ้พึ่งน้อย
ลุ่งแน่นอนลุ่งแน่นอน สีนี้ลุ่งแน่นอน
โอ้ยมันล้อมรอบเพื่อนแล้ว อย่าไปทางหัวมันสิครับไปทำเพื่อครับ อย่าตายนะ
ระดับนี้แล้ว
โอ้ยอย่าแข่งจะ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 แข่งแข่งแข่งจะแข่งนึกว่าตัวน้อยลงอ่ะ
อ้าวต้องการอะไรจากสาวคนนี้
โอ้
ยังไงอะใครเร็วกว่าคือกดเร็วกว่ามันนิดเดียวอะ ไม่งั้นก็เรียบร้อยฮะเฮ้ยไอ้โบนไอ้โบน
ลูกว่าลูกว่าลูกว่า
กินอะไรขอกินก่อนละกัน
ไอ้นี่มันตัวใหญ่จังเลย
กินอะไร อันนี้ว่ามันจะแข่งวะ
แข่ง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  เฮ้ยพอแล้วนะบะต้องอ่ะบะต้องอ่ะมันตึงบะตาย ปล่อยนะไปตัวอื่น อ้าวตัวก็ปีมันเยอะจังวะ เอามันไม่ได้เล่น
ไอ้ตัวนี้เหมือนทำไมมันไม่วิ่งวะ ทำไมมันไม่แบบเร็วๆเออนั่นไงแล้ว จุดอ่อนมาแล้ว
เออแก <laughs> สะบัดหาง
บอกแล้วเห็นจุดอ่อนหมดแล้วอะ
อ้าว
เห็นไหม
น่าจะแค่นี้
อาจจะ ไอ้มันไม่กินวะ
นี่เอาน้ำมันมาเล่นเฉย ไอ้นี่เล่นว่ะ
โอ้
เอ้
ยเอ้
ยเอ้ยมันต้องไปยุ่งกับไอ้หนุ่มน้อยฮะ106อ่ะ
ย
โอ้โห
สะดุ้งตามมาเป็นสะดุ้ง เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
105อยู่เนี่ยนะ วาดรูปหามันก็เลย แข่งจะแข่งจะแข่งยักยักยัก
ผมนี่
ดีเลยดีดีดี
ระบบดิจิตอลนำทาง
อุ้ย โอ้โห
นำทางนำทางนำทาง
94แล้ว มัน
โอ้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้มีซับใหญ่ โอ้โหมันอ้าว
อ้าวโอ้บัก จะแข่งจะแข่งจะแข่งเร็วเร็วเร็วกระไตเลยเนี่ยโอ้
เออตรงนู้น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 
ย เอ้ยกับปอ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 
เออนั่นแหละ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 
ปอไอ้น้ามาต้องใช้พลังแล้วมันตึงหนีไว้ว่าไทยเลยเนี่ย
ไงเจ๊น้องสาว
น้องสาวไอ้ทำ
คิดถึงพี่ไหมจ๊ะ
ผู้ชายเล่นอะ เดี๋ยวห้ามผ่านถ้าเดี๋ยวตาย
คิดถึงพี่ไหมเจ๊น้อง
นั่นไง
คิดถึงพี่ไม่เจอกว่าจะทำได้นะมันยากแค่ไหนรู้ไหม โอเคนาที70กว่าแล้ว
จะเข่งเข่งเข่ง
เฮ้ยที่รัก แล้วก็ขึ้นไปเก็บนะฮะ
อ้าว
โอเคฮะ
65แล้ว
จะ
อย่าแข่งอย่าแข่งอย่าแข่งนะอย่า
เนี่ยยัง เรายังไม่อยากแข่งครับ เจ้า
เอ้ยแพ้แค่ตัวเล็กนี่เนาะ
น่ากลัวน่ากลัวตัวนี้น่ากลัว แต่ละตัวน่ากลัวหมดแหละ เฮ้ยอะไรวะ
ตัวเหลือวะเกลียดเลยเนี่ย
อ้าวอะไรวะแต่ละกลัว
เอาจะแข่งจะแข่ง อ้าวมันจะกินเช็คอ้าวเข้าไป อ้าวไอ้ใหญ่มาแล้ว
ใหญ่เอ้ยมันใจร้อน
มันจะรอบๆดีแล้วไอ้เย่ รอนลงโว้ย
ยัง
มันต้องกินในใจเนี่ยเดี๋ยวให้น้องเขากระตายอ่ะ
ที่รัก
61 แล้ว
ฉันที่ฉันขอ ไม่ได้เลย
ที่แข่ง57แล้ว5นาที10มาไวเลยนะ
คือถ้าเล่นเกมนี้ อันนี้ในที่เขาเรียกว่าอะไรวะ ในร้านเกมอะนั่นแหละ แล้วเกิดหัวร้อนขึ้นมาอย่างเงี้ย เชื่อไหมมีแต่คนมองหน้าไง คือเดาเอาอะ
แล้วนี่มาเล่นบ้านเนี่ย
คือเดาเอาไง
จะแข่งไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย้
โอ้โหผมยัง
คือมันหายมาก่อนโอ้โหหนีเร็วหนีเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวหนีกันไปสาม พอโอ้ เงียบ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 ไปจ้ะ ไอ้นี่หัวร้อนแน่นอน รูเองว่า
รูโบครับ
หนูบอกครับไอเต้มาเป็นแบบว่าอย่างวะจำได้ที่นั่นเล่นมาได้อะแล้วมันเออเลย
เฮ้ยจะโอ้โหไม่ได้กินหรอก
ผมตัวใหญ่ครับไอ้ฮา
คือถ้าถึงตอนนี้แล้วตายนี่โคตรหัวร้อนเลย
ถ้าไปได้อันดับที่10นะเนี่ย ผมไม่ได้กินพี่ผมกินอาหารด้วยมันล้อมรอบเรามาได้นะมันตัวน้อย
เฮ้ย
ไปกลับ
คือ โอ้โหแบบ
เจ้าเลยบอ38
39แล้ว
โน้ 31 สูงสุดอะ
ใจเย็นฮะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
40แล้วเนี่ยนะ 39
เฮ้ยเฮ้ย อยากกินนะอยากโอ้โหสะดุ้งเลย
โอ้ยเฉียดเฉียดเฉียด
ไงอ่ะ
วิ่งหนีเร็ว
มีใครชนเราไหมคิดว่า
ไม่
ยาวซะขนาดนี้ คือแบบ ไม่อยากหัวร้อนอะ
ไม่มี ไอ้น้อยมาแล้วนี่เร็วนะบอกไอ้น้อย
<laughs> คือตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อยมันก็มีโอกาสชนะได้ไงแต่อาก้าแบบตัวใหญ่ก็คือชนะตัวเล็กไง ตัวเล็กก็หมดสิทธิ์ไปอะ
ไอ้นี่มันใหญ่กว่าไอ้นั่นเห็นไหมได้อันดับที่10ไปเอาปุ่มมาโจนแต่เอง หนีเร็ว แค่งูแค่งู โอ้ละหนีเร็วหนีมันหนีมันเอาเลยตัดหน้ามาเลย ป่ะพอแค่ชุมชนหนีเร็ว
โอป้าโอป้า ตุ้มกินครับกินกินกิน หนีหนีตามตัว
ไอ้คันหัวร้อนแนวจะตายอ่ะ <laughs> หนีเร็วหนีจากตรงนี้เร็ว มันตัวใหญ่มาก
ชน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 
ล้อมรอบเลย
แล้ว
โอ้โหแค่ชุมชน <laughs> ชุมชนหนอน
จะว่าอ้า
เอามาจีได้เล่นเอาเล่นเฉย
อ้า อ้า
หนีเร็วไอ้หน้าดำนะคนน่ากลัว
เออโอ้โหน่ากลัวมากครับ วางในหัวใจ
นั่นมันตัวที่แล้วโมก็ตาย
ปล่อยมือฉัน
32
เธอ
โอ้
โอ้ยหัวร้อนหัวร้อน พอแล้วครับพอแล้วครับ อย่าลืม กดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากพวกเรา เย้